วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงสำคัญของราชวงศ์จักรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเป็นวัดที่เสด็จประทับจำพรรษาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สะท้อนถึงความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อพระพุทธศาสนา และยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึงสี่พระองค์ รวมถึงการเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สถาบันการศึกษาของสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกานิกาย กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย